สวัสดีครับ
สวัสดีสวัสดีครับ
รายการพูดให้เกลี้ยงวันนี้ผมอยู่กับเจ้าของรายการตัวจริงครับคือคุณเกลี้ยงนะครับคุณเกียรติศักดิ์ผิวเกลี้ยงนะครับ
ครับผม
ประเด็น ที่เราจะพูดกันในวันนี้พูดกันให้เกลี้ยงเนี่ย
ครับผม
คือผมว่าหลายคนห่วงใยนะ
ครับ
โดยเฉพาะเรื่องปัญหาเศรษฐกิจ ซึ่งขณะนี้เนี่ยต้องยอมรับว่าปัญหาเศรษฐกิจของเราเนี่ย ยังอยู่ในช่วงเขาเรียกเหวเนี่ยยังยังไม่สามารถที่จะฟื้นฟูได้ หลายๆเรื่องมีการพูดถึงกัน ในการแก้ปัญหาของรัฐบาลนะครับโดยเฉพาะเรื่องที่รัฐบาลเองพยายามจะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
แต่โดยภาพรวมเวลานี้เนี่ยยังมีปัญหาเยอะมากนะครับคุณเกียรติศักดิ์จริงๆและถามคุณเกียรติศักดิ์ในฐานะที่ติดตามดูเรื่องเศรษฐกิจมาตลอดเนี่ย
ใช่ครับ
ตกลงเศรษฐกิจ ประเทศเราเนี่ย มันมีปัญหาจริงไหมมันตกต่ำจริงไหม
อือฮึ
มันมีปัญหาไหมถ้าอยู่ในสภาพอย่างเงี้ย
ถ้าดูในตัวเลขภาพรวมเนี่ยแน่นอนต้องยอมรับว่าตกต่ำจริงเพราะว่าจากต้นปีที่เราประมาณการกันไว้ว่าเศรษฐกิจโตมาปีนี้ประมาณสักสามเปอร์เซ็นต์
อืม อืม
ตอนนี้ทุกค่ายทุกค่ายไม่ว่าค่ายรัฐค่ายเอกชนก็อยู่ที่สองปลายปลาย
อืม
สองจุดแปดนะฮะ ที่มองกัน
ครับ
ในแง่ดีแสดงว่าเศรษฐกิจมันไม่ดีอ่ะ
อืม
ถามว่าเศรษฐกิจไม่ดีเพราะว่าอะไรเพราะว่า ตัวเครื่องยนต์ขับเคลื่อนต่างๆเนี่ยไม่ทำงาน
อืม
หมดแรง จะบอกว่าไม่ทำงาน ก็เพราะว่าหมดแรงนะฮะเรื่องการบริโภคเอ่ย ฮะการลงทุนการบริโภคเราก็รู้อยู่แล้ว คนเรารายได้น้อยหนี้ครัวเรือนสูงนะฮะอย่างที่ เราก็พบว่าหนี้ครัวเรือนเรา เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะหนี้ครัวเรือนสูงก็คือมีมีแต่หนี้ละไม่มีไม่มีเงิน
อืม
นะครับผมคนมีเงินก็ไม่อยากจะเอาเงินมาใช้เพราะไม่แน่ใจภาพเศรษฐกิจข้างหน้าเก็บไว้ก่อนดีกว่า
อืม
อันนี้ครับผม ภาคการ ขับเคลื่อนอันนี้ก็จะแย่ก็ไม่มีแรง
อืม
ขับเคลื่อนภาคการลงทุนก็เอกชนไม่มั่นใจก็ชะลอรัฐ
เท่า
อืม
เท่าดูสภาพที่คุณเอ่อเกี้ยงอธิบายมาเนี่ย
อืม
รัฐบาลมีนโยบาย ที่จะทำให้ ตัวเศรษฐกิจกลไกเหล่านี้ขับเคลื่อน คุณที่คุณเกี้ยงพอมองเห็นมีอะไรบ้างไหมหรือว่าหรือว่ามองไม่เห็นเลยเอาภาพรวมนโยบายรัฐบาลเวลานี้ที่เขาเขาจะทำเนี่ย
ก็ มองเห็นก็อย่างเช่นอย่างที่ผมพูดไปว่าการบริโภคไม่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 ทำงานทำงานไม่เต็มที่นะฮะการลงทุนก็ชะลอนะฮะก็แล้วก็การส่งออกปีนี้ติดลบแน่นะครับผมแล้วก็
อืม อืม
อีกตัวหนึ่งเรื่องอ่า ก็เป็นเรื่องที่รัฐบาลพยายามจะแก้ไขเนี่ยแน่นอนเรื่องการการบริโภคสิ่งที่เป็นอ่าอ่าเป็นตัวเอกของเรื่องก็คือเรื่องแจกเงินดิจิทัล
อืม
นะฮะรัฐบาลก็หวังว่าจะมีเงินเข้ามาห้าแสนล้านตรงนี้จะทำให้เศรษฐกิจฟูขึ้นมา หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ อะไรว่าไปแล้วแต่รอบหมุน แต่ดิจิทัลก็อย่างที่คุณนอบเคยวิพากษ์วิเคราะห์ไว้ว่าคือว่ามันอาจจะ อ่าอาจจะไปไม่ถึงหรือว่าอาจจะช้าล่าช้าไปจนถึงปีหน้านะฮะ
อืม
ระหว่างอ่าก็คือประมาณเดือนพฤษภาปีหน้าถึงจะเริ่มแจกได้ถ้างบประมาณผ่านเพราะว่าตอนนี้ชัดเจนแล้วต้องกู้กู้เงินห้าแสนล้านก็ต้องไปดูด่านพรบก่อน
คือดูเหมือนว่าที่คุณเกียรติศักดิ์กำลังพูดเนี่ยก็คือว่ารัฐบาลเองดูเหมือนว่าไม่มีแนวคิดเป็นอย่างอื่นยกเว้นจะกระตุ้นหมื่นหนึ่งอย่างเดียวหรือเปล่าไอ้ตัวอื่นๆมีไหมเวลานี้ที่ที่ดูเหมือนว่า
ครับผม ใช่ครับ อ่ามีมีอีกตัวหนึ่งที่ชัดเจนนะครับก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวนะฮะเพราะว่ารัฐบาลมองว่าการท่องเที่ยวเนี่ยเป็นรายได้หลักของเรานะครับผมก็ที่ผ่านมารัฐบาลก็เร่งทำนะพวกฟรีวีซ่าในประเทศต่างๆจีนไต้หวันอ่าอินเดียคาซัคสถานอะไรนะครับ
อืม อืม ครับ อืม
อ่าฮะแต่แต่ปรากฏว่ามัน การท่องเที่ยวเนี่ยมันมันมันไม่ดีมันไม่ดีอย่างที่คิดนะครับผม
เพราะว่ามันเป็นปัญหาจากจากทั่วโลกนะเป็นไปได้เพราะว่าเศรษฐกิจ
ใช่ครับ
ภาพรวมของโลกเนี่ย
อ่าฮะ
ไม่ค่อยจะดีแต่ว่าเราไป
ไม่ค่อยจะดี
หวังพึ่งพิงจากจีนมากเกินไปหรือเปล่าเพราะเราเรายึดตัวเลขเดิมของจีนนะเพราะจีนก่อนโควิดจะมาเนี่ย
ใช่
จีนเนี่ยมาเป็นสิบล้านนะ
ใช่
และรู้สึกว่าการท่องเที่ยวของเรามันคึกคักนะแต่ว่ามารอบเนี้ย
ใช่ อ่าฮะ
ปรากฏว่าเราฟรีวีซ่าให้จีนแล้วนะแต่ว่ายอดตัวเลขก็ยังไม่กระเตื้องขึ้นมา
อ่า ใช่เราไม่กระเตื้องจริงๆนะอันนี้เราก็ไม่ได้คิดเองนะกรุงไทยแคมปัสเนี่ยคือธนาคารกรุงไทยศูนย์วิจัยของธนาคารกรุงไทยนะฮะคาดการณ์ในภาคเรื่องการท่องเที่ยวล้วนๆเลยนะเขาพูดเรื่องการท่องเที่ยวนะว่าปีหกหกเนี่ยนะฮะ
อืม ครับ อืม
หกหกเนี่ยเขาคาดว่าจะมีนักท่องเที่ยวเข้ามาก็คือปีนี้ยี่สิบแปดล้านคน ยี่สิบแปดล้านคนนะ
ทั้งหมดนะไม่ใช่เฉพาะจีนนะ
เออเดี๋ยวเอาภาพรวมกันนะยี่สิบแปดล้านคน
อ่า ภาพรวมอ่า วางเป้าไว้ใช่ไหม
แล้ว อ่าวางอ่ะเขาคาดว่าคาดว่าจะมาเข้ามานะครับผมก็ยังน้อยกว่าที่เคยก่อนโควิด
อ่าครับ ครับ อืม
ก่อนโควิดเนี่ยถ้าคุณ คุณนอบจำได้คือสี่สิบล้านคน
ครับ
อ่ามีรายได้ประมาณสองล้านล้าน
อืม
ต่อปีนะแต่เขาคาดว่าจะไปสี่สิบล้านคนได้เนี่ยก็ต้องปีหกแปด
ครับ
นะครับ
ปีหกแปดก็อีกสองปี
อีกสองปีกว่านักท่องเที่ยวจะเข้ามาแต่นี้เขาก็มาลงลึกว่าเรื่องฟรีวีซ่าเนี่ยนะเขาก็ลงมาในละเอียดแล้วว่าฟรีวีซ่าที่รัฐบาลทำให้เนี่ยตั้งแต่ตุลาจนถึงกุมภาปีหน้าเนี่ยก็จะช่วยให้นักท่องเที่ยวจีนเข้ามาได้เพิ่มขึ้นนะ
อืม ครับ อืมอืมครับ
สี่แสนคน
อืมอืม
นะฮะสี่แสนคน
ฟรีวีซ่านี่คือเพิ่มเป็นสี่แสนคน
อ่าจะมีนักท่องเที่ยวจีนนะเขาบอกเลยจะมีนักท่องเที่ยวจีน
แต่ก็ถือว่ายังน้อยนะแต่สี่แสนเนี่ยถือว่าน้อยนะ
น้อยน้อยน้อยแล้วยิ่งดูตัวเลขรายได้ที่เขาประเมินนะก็คือ หนึ่งจุดเก้า หมื่นล้าน
อืม
คือ สองหมื่น ล้าน เทียบกับรายได้ที่เราคิดว่าสองจากสองล้านล้านที่เราเคยได้สมัยก่อน นะครับผมก็เลยทำให้เขามองว่า เขาก็วิเคราะห์ว่าการที่นักท่องเที่ยวจีนยังไม่ค่อยเข้ามาเนี่ยก็อย่างที่เราทราบๆกันก็คือ ก็คือว่าเรื่องความปลอดภัยนะครับว่าประเทศไทยเนี่ยมีเรื่องภาพลักษณ์อาจจะมีเรื่องภาพลักษณ์ของความปลอดภัยตลอดจนปัญหาเรื่องความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอิสราเอลกับสงคราม
คือผมดูนะ
ครับผม
คุณเกียรติศักดิ์ก็คือว่าประเด็นเรื่องการท่องเที่ยวของประเทศจีนเนี่ยนะ
อืม อืม
คือเราดูวันนี้
ครับ
คือผมดูว่าการนำเสนอคือการ ปลุกเรื่องภาคการท่องเที่ยวของประเทศเนี่ยนะ
ครับ
วันนี้ ผมว่าไปคนละทิศละทางนะ
อา
ดูเหมือนว่ารัฐบาลจะยังแก้ไม่ตรงจุดแล้วก็ตัวรัฐมนตรีเองนะผมไม่ใช่วิพากษ์วิจารณ์หรือว่ามีคติอะไรนะ
อะฮะ อะฮะ
ไม่โดดเด่นนะ
อาใช่
สองเดือนเนี่ย มาเลยไม่โดดเด่นเลย
ใช่ อะฮะ
คือคือไม่นำ
อะฮะ
คือ อาจจะเป็นไปได้ว่ารัฐมนตรีท่องเที่ยวนะคุณสุดาวันเนี่ยนะ
อะฮะ
ยังยังไม่นำเสนออะไรยังไม่มีแนวคิดอะไรจากเดิมๆคือนี่ผมผมผมคิดว่ามันเป็นอ่ารูทีนนะที่ทำทำอยู่ทุกวันนี้
อาๆอา อา อา ใช่ๆ
มันยังไม่ได้แบบเอ่อ คือจะมาบอกว่ามันเป็นความขัดแย้งจีนกลัวปัญหา
อะฮะ
เรื่องเอ่อเกี่ยวกับความไม่ปลอดภัยนะอะไรต่างๆนะไม่ได้เกี่ยวเลยเพราะช่วงโควิดเนี่ย
อะฮะ อะฮะ
ผมผมไม่เห็นว่ามันจะมีปัญหาเรื่องนี้เลยก็มากันเต็มไปหมดอ่ะ
อา อาใช่
นะแต่พอ หลังโควิดมาบอกไม่ปลอดภัย
อืม
คือไอ้เรื่องความไม่ปลอดภัยมันมีบ้าง
อืม
เราไปประเทศอื่นเราก็มีปัญหาเหมือนกันคือเรื่องความปลอดภัยเนี่ยผมว่าประเทศไทยเนี่ยเรื่องลักเล็กขโมยน้อยโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆเนี่ยผมว่ามีน้อยกว่าบางประเทศใหญ่ๆในยุโรปอีกด้วยซ้ำนะอ่า
โอ้โฮในยุโรปนี่อาใช่ในยุโรปก็ไม่ใช่ย่อยนะที่เราที่เราไปเที่ยวเนี่ย
อ่าแล้วทำไมทำไมยังเป็นที่นิยมได้
ใช่
ฉะนั้นเนี่ยผมว่าเรื่องนี้มันต้อง
มันปลีกย่อยผมว่ามันเป็นปัญหาปลีกย่อยมาก
รัฐบาลเองต้องทำอะไรให้มันใหญ่หน่อยฟอร์มมาเนี่ยผมดูนะ
ๆอืม
ฟอร์มรัฐบาลนะแต่ละเรื่องที่มาเนี่ยคือฟอร์มเนี่ยการชี้แจงการพยายามจะเขาเรียกว่าบูมเนี่ยนะเอาไว้เป็นบูมเนี่ย
อืม ครับผม อา
มันดูแบบกระร้องกระแรงเป็นแบบอะไรอ่ะ
อา
คือดูมันไม่เป็นแพ็กเกจใหญ่ทำให้มันมัน
อาใช่แพ็กเกจมันมัน
ไม่จัดให้มันแบบ
ใช่ครับอันนี้อันนี้ผมเห็นด้วยเลยว่าอ่าอย่างอย่างที่ผ่านมาตอนโควิดเนี่ยเอ่อตอนอย่างเงี้ยอย่างแพ็กเกจเนี้ยฟรีวีซ่าเนี่ยมันก็เป็นแค่บางประเทศใช่ไหมครับมันก็เลยดูไม่ใหญ่พอเราไปหวังพึ่งจีนอย่างเดียวจีนก็ไม่เข้ามา
ใช่
อะฮะ
คือดูเหมือนว่าเราทำแบบอ่าหวังจีนก็หวังจีนไป
อ่า ใช่ครับ
แล้วหวังจีนนะทำไปทำมาเนี่ยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อีกนะอันนี้ว่าแล้วก็ต้องพูดเรื่องนี้นะ
อะฮะ อะฮะ
เรื่องกรณีที่จะให้ตำรวจจีนนะ
อะฮะ
มาตระเวนนะเอาละแล้วแต่มีคนปฏิเสธไปแล้วแต่ว่าอันเนี้ยการท่องเที่ยวเนี่ยตอนแรกเนี่ยเขาพูดชัดนะ
อะฮะ
ว่าเหมือนจะว่าให้ตำรวจมาแต่ว่าพอ
สมีการสื่อสารที่ชัดเจนนะว่าจะให้ตำรวจจีนเนี่ยมาลาดตระเวนกับตำรวจไทย
เนี่ย คือแนวคิดแบบเนี้ยคือมันเป็นแนวคิดที่แบบไม่ใช่อ่ะ
อืม อา
คือพอมาแบบนี้ปุ๊บแน่นอนว่ามันถูกต้านแน่นอนเพราะ
อ้อใช่
ไม่มีที่ไหนหรอก
ในโลก
อ่ามันอาจจะมีบางประเทศที่เขาก็ค่อนข้างจะ
อืม
จะจะ อะไรแล้วแต่ว่าทุกวันนี้เขาไม่มีแล้ว
ไม่มีครับ
ประเภทที่จะให้ตำรวจของประเทศนั้นๆเนี่ยมาเดินเพื่อป้องกันนักท่องเที่ยวของตัวเอง
<chuckles> ใช่
ประเทศไทยมันไม่ได้อยู่อย่างนี้คือคนที่คิดเรื่องนี้ผมว่ามันมันไม่มันแปลกนะมันมันเป็นแนวคิดที่แปลกประหลาดนะผมว่านะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ใช่ครับแล้วเป็นการสื่อสารที่ผิดพลาดรุนแรงมากนะครับสร้างภาพลักษณ์
คือคืออันนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขายุติกันไปแล้วนะแต่ว่าเรื่องเนี้ย
อายุติแล้วอันนี้คือเอ่อ อะฮะเป็นบทเรียน
เนี่ย มันเป็นบทเรียนสำหรับคนที่จะมาบริหารหรือหรือหรือใครก็ตามที่จะมาดูเรื่องการท่องเที่ยวเนี่ย
อะฮะ
คือผมก็ไม่เห็นด้วยเลยนะ
อะฮะ
ที่จะให้แบบคือประเทศไหนประเทศไหนในโลกนี้นะความปลอดภัยก็ดี
เออ
ในชีวิตทรัพย์สินของประชาชนเนี่ยนะมันต้องเป็นของ
ประเทศนั้น
เจ้าที่ ตำรวจหรือผู้รักษา
ๆอะฮะ
ความปลอดภัยของประเทศนั้นเป็นคนดำเนินการ
ใช่ครับ
ไม่ใช่จะให้ตำรวจประเทศอื่นมาเดิน ดูแลรักษาความสงบให้นักท่องเที่ยวตัวเองเนี่ยประเทศไทยก็ยับเยินดิ
ใช่ครับ มันมันเลย
นี่มันสะท้อนนะ
สะท้อน
อ่ามันสะท้อนนะ
มันทำให้ยิ่งการท่องเที่ยวจีน
คือถ้าบอกว่าสื่อสารผิดพลาดก็เป็นปัญหาของคุณหมดเลยคือเป็นปัญหาในการสื่อสารและเนี่ยขนาดเรื่องแบบนี้ยังสื่อสารไม่ได้แล้วคุณจะสื่อสารให้คนมาเที่ยวในประเทศไทยได้ยังไง
อ่ะก็เนี่ยคุณคุณนอบก็พูดเหมือนในในโลกโซเชียลที่วิจารณ์กัน
เอาก็แน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าขนาดเรื่องขนาดเนี้ย
อ่าฮะ
คุณยังแบบสเปซสปะเลยอ่ะ
อ่าฮะ
คือมันแนวคิดที่แบบจะเอาจะเอาตำรวจจีนมาเนี่ย
<chuckles> ตอนแรกผมอ่านข่าวได้ยินเห็นข่าวนี้ผมตอนแรกผมตกใจมากเลยนะว่าเฮ้ย
คือ
ว่าอ่าอ่าระดับอ่าไม่ว่าจะผู้ว่าทททหรือว่าจะใครจะคือสื่อสารออกมาอย่างเงี้ยที่คลาดเคลื่อนอย่างเงี้ย
คือผมว่านะทางทางผู้ว่าการท่องเที่ยวเนี่ยนะเขาก็พยายามจะชี้แจงว่าเขาจะใช้นโยบายในลักษณะว่าเอ๊ะจะใช้ในการเรื่องของแนวคิดเรื่องจัดความทริป
เออ อืม
คือนำตำรวจ จีนมาเที่ยวในไทยอย่างนั้นอย่างนี้อะไรต่างๆสุดท้ายก็แปรผันไปเป็นเรื่องของว่าเอาตำรวจมาลาดตระเวนคือเนี้ยนโยบายแบบนี้แล้วคุณยังยังยังมาสื่อสารในลักษณะอย่างนี้และสื่อสารผิดพลาดด้วยนะ
อืม ใช่ครับก็ถือว่า ก็ถือว่า <chuckles> ไม่รู้จะไม่รู้จะ
คือแค่คิดเนี่ยผมก็ผิดแล้วแหละคือประเด็นประเด็นที่บอกว่า จากฟาร์มทริปจะนำตำรวจจีนมาเนี่ย
อืม
หรือว่าจะนำตำรวจประเทศไหนมาท่องเที่ยวในประเทศไทยแบบเป็นทริปเป็นทริปเป็นทริปอย่างนี้ก็ไม่ได้หรอกมัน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 สะท้อนให้เห็นว่าโอ้ต้องเอาตำรวจมาเที่ยวเลยเหรอ
ใช่ครับ อ๋อใช่
มันจะต้องเอามาอะไรยังไง
เอามาแล้วยังไงต่อผมก็ฟังท่านที่ผู้ว่าทททอธิบายผมฟังดูอ่าแล้วก็ยังยังไม่รู้ว่าจะยังไงต่อ
คือ ผมว่ามันเป็นอย่างนี้นะ
เออก็คือ
โอ้รัฐบาลนะถ้าจะทำเรื่องการท่องเที่ยวของเรานะ
เออ
ถ้าเป็นเรื่องของจีนนะ
อ่าฮะ
ที่บอกว่าไอ้มันเป็นภัยอย่างมากก็คือพวกทุนจีนสีเทาอะไรต่าง
อ่า
รัฐบาลต้องประกาศเลยตำรวจบ้านเราก็ต้องประกาศเลย
อ่าฮะ
จับเลยทุนสีเทาโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆแต่ว่ารัฐบาลเองเนี่ยผมดูว่าพอเข้ามาปั๊บเนี่ยนะ เออคุณเศรษฐาเนี่ย เหมือนจับฉ่ายไปหน่อย
อืม
คือเรื่องเศรษฐกิจ มันก็เหมือนไม่แตะแรงแตะเบาๆเหมือนกับว่าพูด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 แล้วไม่ลงรายละเอียด
ถูกต้อง
ในขณะเดียวกันเรื่องปัญหาอาชญากรรมก็ดีแค่พูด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 ไม่ลงรายละเอียด
อืม ใช่
มันก็เลยยังทำให้รู้สึกว่าการแก้ไขปัญหาไม่จริงจังสักเรื่องเดียว
ใช่
เนี่ยมันเลยกลายเป็นว่าณเวลานี้เนี่ยมันก็เลยบอกว่าเอ๊ะมีรัฐบาลหรือเปล่า
อืม
เอ๊ะรัฐบาลทำอะไร เห็นสองเดือนแล้วก็ จะแถลงผลงานจะทำนั่นจะทำนี่คือรัฐบาลมีแค่หัวข้อ
อ่าฮะ
นะแต่ว่าไม่ลงลึกในรายละเอียดจริงๆรัฐบาลจะปราบนะ เรื่องของทุนสีเทานะต้องประกาศเต็มที่เลยแถลงเลยเอาผบตรมานั่ง
อ่าฮะ อืมเป็นนโยบาย
เอามหาดไทยมานั่ง
เรา
คุณต้องทำให้เป็นวาระที่สำคัญของประเทศ
อ่าฮะ
คุณต้องมีการประเมินผลคุณต้องเอารัฐมนตรีมาเลยไม่ใช่พูดวันเดียวจบแล้วก็ไม่รู้อะไรละมั่วไปหมด
อ่าฮะ
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าทุนสีเทานะคุณจัดการเลย
อืม
ไม่ใช่แบบโอ้ยจะต้องเอาจีนมา แล้วเอาตำรวจมาลาดตระเวนเพื่อมาแก้ปัญหาทุนสีเทาเพื่อให้คนจีนได้มาเกิดความมั่นใจไม่ใช่ละ
อืม
อย่างนี้ประเทศไหนๆในโลกนี้เขาก็ไม่มาแล้วถ้าอย่างนั้นเพราะเขากลัวดิขนาดจีนยังส่งก็ตำรวจมาคุมให้เลยเอาแล้วประเทศอื่นก็จะมาเหรอ
อ่าฮะ อ่าฮะ ใช่ครับ
คือต้องคิดให้ถี่ถ้วนนะเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญแล้วก็ เอานะมันมัน
ก็ยุติไปแล้วเรื่องนี้นะ
แต่ว่าเนี่ยเรื่องนี้ควรจะเป็นบทเรียนนะ
บทเรียนใช่ยุ
ว่าเวลาจะพูดถึงเรื่องการท่องเที่ยวเรื่องอะไรต่างๆต้องดูเรื่องของความมั่นคงของประเทศด้วย
อ่า
ไม่ใช่ว่าคุณจะ เอานักท่องเที่ยวมาจนตาลายไปหมดจะให้คนเข้ามาเข้ามาเข้ามาโดยไม่คำนึงว่าเอ้าไอ้นี่มันเป็นการสูญเสียอำนาจอธิปไตยของประเทศไทยนะ
อ่าใช่
ผมก็ไม่ใช่พวกอนุรักษ์นิยมขนาดนั้นเพียงแต่ว่า ถ้ามันเอาตำรวจของจีนมา มาคุ้มกันนัก ท่องเที่ยวของจีนเนี่ยมัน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 ไม่ใช่ละ
อืม
มัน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 รู้สึกว่าแนวคิดนี้มัน มันไม่น่าจะแก้ไขปัญหาหรือการจูงใจให้คนมาท่องเที่ยวได้
อืม ใช่
คนมาจูงใจท่องเที่ยวได้เนี่ยมันต้องหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวต้องดีเราต้องอวดแหล่งท่องเที่ยวของเรานะความพร้อมของรัฐบาลในเรื่องของการต้อนรับ
อ่า
ชาวต่างชาติเราต้องคือเราต้องเอา พี อาร์ ระดับโลกแล้วกันพูดง่ายๆว่า
อ่า
มันต้องทำหลาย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 อันอย่างพร้อมกันแล้วต้องเป็น แรงจูงใจสร้างการแรงจูงใจให้ เราต้องดู ไกด์ของเรามัคคุเทศก์ของเราแต่ถ้ามันก็ท่องเที่ยวเราอาหารของเราเราต้องพยายาม
การขนส่งใช่
บูมเรื่องนี้ให้หนักขึ้น
ใช่
ไม่ใช่แบบโอ้ยอะไรก็ไม่รู้
อ่าฮะ
ดูแล้วยังยังสเปซสปานะ
ครับผมแต่แต่ท่านนายกก็ออกมาปฏิเสธแล้วนะว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้พูดเรื่องเออก็
ก็ไม่เป็นไรแต่ว่าเรื่องนี้มันเกิดขึ้นจากกระบวนการคิดนะหน่วยงานของรัฐนั่นแหละการท่องเที่ยวก็พูดชัดเลย
กระบวนการ ใช่ เออใช่ครับผม
นะ แล้วก็มีการพูดหารือกันคือนายกก็มีส่วนเข้าไปประชุมเรื่องนี้ด้วยแต่พอการสื่อสารออกมาในลักษณะในเชิงแบบนี้
อืม อืม
ก็แน่นอนว่า มันส่อการล้มเหลวเพราะว่าประชุมมันอย่างเงี้ยแล้วก็พอมีอยู่แค่นี้ปุ๊บก็ไม่ปรับไง
อ่า อ่าฮะ
คือแทนที่จะพลิกวิกฤตเป็นโอกาสจะบูมการท่องเที่ยวของเราก็ควรจะทำยังไงควรจะอะไรยังไง
อืม อืม
นี่ไม่มีอะไรเท่าไหร่
ไม่มี
คือดูแล้วมันมันยังเหมือนกับเอ่อทำงานรูทีนไปวันๆอ่ะ
ใช่ครับแล้วก็
ฉะนั้นเนี่ยมันจะหวังให้เศรษฐกิจฟื้นโดยเฉพาะการท่องเที่ยวกลับมาเนี่ยยากมากนะถ้าดูตอนนี้นะ
ยากมากครับเพราะว่าอย่างที่คุณนอบว่าก็คือท่านรัฐมนตรีท่องเที่ยวเนี่ย กับท่านผู้ว่าทททเนี่ยยังไม่ค่อยมีบทบาทนำเท่าที่ควรนะถ้าเทียบกับ ของชุดเก่าที่ผ่านมานะฮะ
ครับ
อ่าฮะอย่างน้อยๆโอเคที่ผ่านมานอกจากนักท่องเที่ยวต่างชาติแล้วเนี่ยเราควรจะบูมเรื่องนักท่องเที่ยวไทยด้วย
เนี่ยภายในภายในภายใน
ภายในภายในแต่ว่าคุณนอบจะเห็นว่ารัฐบาลนี้เข้ามาสองเดือนไม่มีการบูมเรื่องนักท่องเที่ยวไทยเลย
ครับ
หลังจากจบไอไอเราเที่ยวด้วยกันไปก็ไม่กล้ายกไอโครงการนี้ขึ้นมาสานต่ออีก
นะ ก็นี่ไงมันก็เลยกลายเป็นว่ามันไม่ได้ทำทั้งภาพใหญ่
อ่าไม่ได้ทำภาพใหญ่
มันมีแต่แบบ คือดูแล้วมันยัง
แล้วก็ไปเน้นเรื่องของการหยุดยาวอย่างเดียว หวังว่าจะคนจะกลับบ้าน
หยุดหยุดก็คนไม่ใช้จ่ายคนพักผ่อน
หยุดไม่ใช้จ่ายหยุดพักผ่อน
อ่า
ใช่ครับเพราะว่าอย่างที่บอกว่าคนก็กลัว
อ่า
เศรษฐกิจกลัวไม่ดีก็เก็บตังค์ไว้ก่อน
เนี่ยครับ
บางคนก็เงินหมดแล้วอะไรอย่างเงี้ยฮะ
นี่มันจะไม่เห็นสภาพว่าเออรัฐบาลเองเนี่ยคือคือผมว่าวันนี้เนี่ยแค่แตะไว้ทุกเรื่องคือรัฐบาลเห็นปัญหาแต่ว่า
ใช่
แนวทางในการแก้ไขปัญหายังไม่ชัดสักเรื่องหนึ่งนะไม่ตั้งแต่หลายๆเรื่องละสื่อสารออกมาเนี่ยดูแล้วค่อนข้างมีปัญหามากนะ
ใช่ ใช่ครับ
ในเรื่องของการ follow หรือเรื่องที่จะ พยายามทำอะไรที่เป็นเรื่องที่ใหญ่เรื่องสำคัญเนี่ยผมว่ายังไม่ค่อยกระจ่างเท่าไหร่
ใช่ครับ
นะ นี่นี่นี่เห็นสะท้อนให้เห็นว่านี่คือภาพภาพใหญ่คือเศรษฐกิจเวลาเนี้ยต้องยอมรับนะมันเป็นปัญหาจริงๆ
อืม เป็นปัญหาจริงครับแล้วผมว่าถึงเวลาที่อย่างที่คุณนอบว่าคุณท่านนายกเนี่ยควรจะต้องมาแตะทำแต่ละเรื่องเนี่ยจริงจัง เป็นเป็นเรื่องเป็นราวนอกจากสั่งการไปสั่งการไป ทีละครั้งทีละครั้งทีทีละเรื่องทีละเรื่องไม่ว่าจะเรื่อง Digital Wallet ตอนนี้ก็โอเคในระดับหนึ่งก็วิพากษ์วิจารณ์กันไปเรื่องท่องเที่ยวอย่างเงี้ย นอกนอกประเทศไม่ได้ในประเทศจะทำยังไงนะครับ
คือผมเห็นว่า
อืม
เรื่องปัญหาเศรษฐกิจนะ
ใช่
เป็นเรื่องใหญ่และหลายๆเรื่องเนี่ยถ้านายกยังอยู่ในสภาพไปจับโน่นนิดจับนี่หน่อยนะ
อืม ใช่
จะเป็นปัญหาคือผมว่าสถานการณ์ณขณะนี้เวลานี้นะ
เป็นปัญหา นะฮะ
ผมว่ามันควรจะมี
ต้องมีทีมที่แข็งแกร่ง
ครม. ครม.เศรษฐกิจขึ้นมา
ใช่ทีมที่แข็งแกร่ง
คือถ้ามันพอมีครม.เศรษฐกิจปุ๊บขึ้นมาเนี่ยมันจะทำให้การแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจมันจะเห็นภาพอย่างต่อเนื่อง
อืม ใช่
ว่าไอ้ครม.เศรษฐกิจอันนี้มันจะทำอันนี้มันจะมีอันนี้มันจะมีอันนี้มันจะเห็นภาพการแก้ไขเศรษฐกิจที่เป็นรูปธรรม
ใช่ แต่ท่านนายกก็ไปมัดตัวเองไว้ตั้งแต่ตอนเข้ามาเป็นรัฐบาลใหม่ๆว่าจะไม่มีคม.เศรษฐกิจ
เนี่ยมันเลยทำให้เห็นภาพภาพในการตั้งใจภาพใหญ่ในการที่จะแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยดูเหมือนสเปะสปะนะดูเหมือนว่าไม่มีทิศทาง
อ่า ใช่ครับ ก็อย่างที่เราเล่าไปตั้งแต่แรกว่าเศรษฐกิจมหภาคภาพรวมตัวการขับเคลื่อนเครื่องยนต์ขับเคลื่อนทั้งสี่ตัวก็ไม่ค่อยดีมาตรการต่างๆก็ไม่ค่อยดีอย่างล่าสุดนี่ก็แตะท่านนายกก็แตะอีกเหมือนกันเรื่องตลาดหุ้น
ครับ
ตลาดหุ้นตกหนักท่านนายกก็สั่งคุณกิติรัตน์นั่นลองไป
เนี่ย
ไปดูนะฮะ
คือมันได้แค่แบบนี้
ได้แค่นี้อย่างค่า
มันไม่เห็นไม่เห็นการแก้มามาแก้ไขมาตรการที่ค่อนข้างจะชัดเจนไง
ใช่
คือจริงๆถ้าเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะถ้ามีครม.เศรษฐกิจไอ้ครม.เศรษฐกิจนะหรือกันเรื่องนี้เรื่องนี้มีผลกระทบมันจะเป็นภาพใหญ่ของการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจทันที
ใช่ ใช่ ทั้งจริงมัน
มันมีความเชื่อมั่นเกิดขึ้น
ทั้งจริงมันเป็นเรื่องใหญ่นะครับเรื่องตลาดหุ้นเนี่ยมันมันมันสะท้อนถึงความเชื่อมั่นของนักทุนทั้งในและนอกประเทศ
อ่า ใช่ครับ
เนี่ยฮะ
คือผมว่ามันจะได้เห็นนะถ้าเราเราเห็นนะครับว่าถ้ามีครม.สังคมสมัยก่อนเนี่ยครม.สังคมก็จะมีปัญหามามาพูดเลยจะแก้ปัญหาเศรษฐกิจเรื่องของ
เออ เออ ด้านสังคมด้านนี้ติด
ยาเสพติดเรื่องปัญหาเด็กติดอะไรต่ออะไรต่อไปหมดอ่ะ
เอ่ออุบัติเหตุอะไรว่าไป
อุบัติเหตุอะไรต่างนี่คือปัญหาครม.สังคม
ใช่
นะมันผมว่ามันเฉพาะด้านอย่างเงี้ยมันจะทำให้เห็นว่าการแก้ไขปัญหาค่อนข้างจะเป็นระบบ
เออ
อ่าอันนี้มันดูเหมือนว่าโอ้ยมันไม่มีเดี๋ยวนายกไปแตะเรื่องนั้นหน่อยเดี๋ยวมาแตะเรื่องนี้หน่อยแล้วก็หายไปพอมีเรื่องมีราวก็มาแตะอีกมันก็เลยกลายให้เห็นว่าการขับเคลื่อนเนี่ยมันไม่เป็นรูปเป็นร่าง
เออ ไม่เป็นรูปเป็นร่าง
อ่ามันก็จะทำให้จับฉ่ายไปมาก
เออฮะ
มันจะได้เห็นภาพชัดเจนนะครับเรื่องเรื่องเรื่องปัญหาอย่างที่บอกนะคุณเกี้ยงว่าวันนี้เนี่ย
อืม
เราจริงๆจะโฟกัสหนักๆไปก็คือเรื่องเศรษฐกิจ
ใช่
นะที่มันยังมีปัญหาซึ่งรัฐบาลเนี่ยถ้าถ้าดูตอนนี้นะ เราพูดกันเห็นกว้างๆคือว่ารัฐบาลเนี่ยมีแนวทางที่จะฟื้นฟูปัญหาเศรษฐกิจอันเดียวก็คือว่าจะกระตุ้นเศรษฐกิจโดยใช้การแจกเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นบาท
อ่าฮะ อ่า
แต่ว่าอันเนี้ยกว่าจะไปถึงตรงนั้นต้องใช้เวลาอีกหลายเดือน
อืมและแผนส
ซึ่งดีไม่ดีก็อาจจะถูกขวางด้วยซ้ำไปสุดท้ายท้ายที่สุดแล้ว แนวคิดในการกระตุ้นเศรษฐกิจเหล่านี้อาจจะไม่ได้ใช้ก็ได้อะไรก็ได้เพราะว่ามันมันต้องใช้เวลาฉะนั้นผมว่า
ใช่
รัฐบาลเองต้องมีมาตรการอะไรออกมาก่อน
ใช่ใช่
นะ จะทั้งเรื่องของการ ให้คนได้จับจ่ายใช้สอยมาตรการแก้หนี้นะ
อ่าเที่ยว
อะไรต่างๆเนี่ย
ให้คนไทยเที่ยวในประเทศ
มาเรื่องการท่องเที่ยวในประเทศต้องบูมต้องทำกันคึกคักต้องรณรงค์ต้องมีแผนหน่อยนะ
อะไรก็ว่า อ่า ต้องมีแผนหน่อยเรื่องเรื่องตลาดหุ้นที่ตกลงเรื่องตลาดเงินอะไรเรื่องการต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ไม่ใช่ว่าพูดไปวันๆแล้วก็ความเชื่อมั่นก็อยู่อย่างเงี้ย
เออ เออต้องสร้างความเชื่อมั่นให้ได้ เออ เนี่ยอย่างเหมือนกันนะก็นโยบายเรื่องซอฟต์พาวเวอร์ประชุมทีหนึ่งก็หาย
นะครับผม อืม
มาพูดกันเนี่ยซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์สุดท้ายไม่มีรูปธรรม
อืม
นะมันมันต้องไล่เลยว่าเฮ้ยโครงการที่คุณอนุมัติคุณจะทำโครงการซอฟต์พาวเวอร์คุณจะทำอะไรยังไงมีนี่มาพูดถึงทฤษฎีมันเหมือนพูดของเท่ๆศัพท์ใหม่ๆกันเกิดขึ้นว่า
อืม เป็นวัฒ
อ่ามันเป็นศัพท์ใหม่ๆเป็นวาทกรรมไปอ่าซอฟต์พาวเวอร์นี่ก็ซอฟต์พาวเวอร์แต่ว่าไม่เห็นเป็นรูปธรรมนะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่
เออเออเป็นวาทกรรมทางด้านเศรษฐกิจ ใช่ครับ
อ่า
ต้องรัฐบาลต้อง
รัฐบาลต้องต้องต้องไปปรับพอสมควรนะผมว่าไม่งั้นมันไม่งั้นมันจะมีปัญหาเยอะขึ้นเพราะว่ายิ่งอยู่เนี่ยนะครับถ้ามันไม่เห็นเป็นอะไรเป็นรูปธรรมเนี่ยมันก็ยิ่งเสื่อม
ปรับนะผมว่าต้องปรับเลยอ่ะ ใช่ครับ เสริม
นะอ่ะ
อ่าครับผม
อันนี้เป็นภาพชัดเจนนะครับพูดกันให้เกลี้ยงในวันนี้นะครับอ่ะหมดเวลาแล้วต้องลาไปก่อนนะครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ